สวัสดีค่ะวันนี้ หนู
จะมาอะไร
อยู่ อยู่สวนดอกไม้
เหรออยู่ตลาดต้นไม้ค่ะเอาไปข้ามถนนต้องดูรถก่อนนะ
ดูรถมองซ้ายมองขวาก่อนค่ะ
จับกับป๊าป๊า
วิ่งเลย
วิ่งเลยเหรอคะ อ่ะเดินเดินเดินไม่วิ่งนะคะ ค่อยๆเดินนะคะ
ว้าวต้นอะไรบ้างเนาะน่ะ
เดินช้า
ช้าๆค่ะลูกช้าๆช้า
วิ่งวิ่งวิ่ง
เป็นอะไร
ๆอะไรคะ
โอ้ยทำไมน่ารักจังเลยใส่แว่นตาด้วย
คนนี้ที่มันไม่มีผม
อ๋อ
เขามีผมน่ารักไหมล่ะ
เขามีผมน่ารักจะตาย
เห็นไหมนี่ เห็นไหม
สวยไหมสวยไหมหมาม่ายังชอบ
มันจะจิบกระจาบอยู่ที่ป่าเราเลยอุ้ย
อันนี้อะไรเนี่ยต้นอะไรสวยจัง
อ่า
อะไรคะลูก
เบญจมาศ
เออเราซื้อดอกแบบนี้ไปปลูกที่บ้านเราเหอะ สวยดีชอบไหม
ชอบแต่เราก็มีแล้วนะต้นนั้นน่ะ
อะไรนะ
ต้นนั้นเราก็มี
เรามีแล้วเหรอหมาม่ายังจำไม่ได้เลย
ที่เรามีต้นดอกใหญ่
เหรอ
อันนี้ไม่มีป่าอันนี้ก็ไม่มีป่าอันนี้ก็ไม่มีป่า
อืม
ถอนก็ไม่มีป่า
ป๊าป๊าไอ้ต้นสีเหลืองๆอะสวยดีไปปลูกบ้านไหมไปดูสิ
เอาไหมเอาเบญจเจ็ดสิบ
อันนี้สวยไหมนี่หมาม่าจะเอานี่เอาสีอะไรดี เอาไหม
เอาสีรุ้ง
ไม่ไม่รูปไม่รูป
ไม่รูปนะคะ
ก็เอานี่เอานี่ดอกเอานี่เอานี่
สีม่วง สีแดงๆนะ
แล้วก็ เอาเอานะอันนั้นไหม หรือเอานี้
ตัวแดงนี่ก็ได้หันจะได้ต่างจากสีเหลือง
เรียกได้คน
ทรายปิดน้ำ
นี่อันนี้ก็ไม่เหมือนนะนี่
อืมอืมเอาเอาสามอันน่ะหนึ่งสองสามอันน่ะ
ไม่เหมือนทรายมันเป็นช้อน
เอาวันนี้ดีกว่า
ปลายมันเป็นรูปช้อน
เออ
action
<laughs>
ไม่เขิน
ทำ YouTube ทำ YouTube อะไรนะคะ
ตรงนี้
ซื้อสามต้นนั่นแหละ อ่ะช่วยคุณ ช่วยคุณยายก่อนเร็วช่วยคุณยายก่อน เขาเรียกว่าต้นเบญจมาศ ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ ตัดปักชำได้เหมือนมะลิอะนะคะ
ปักชำได้เหมือนมะลิใช่ไหม
ค่ะถ้าอยากให้ออกดอกก็คือแดดนะคะ
อ๋อ
แต่ตอนนี้จะเอาไปไว้ร่มในบ้านอะไรก่อนได้หมด แล้วก็ พอจะหมดดอกจริงๆหมายถึงดอกน้อยลงเปลี่ยนกระถางแล้วก็ตากแดดได้เลย
อ่าฮะ โอเคอ่ะไปยกออกมาของเราเร็วยกมา
ฝากไว้ก่อนนะคะ
ฝากไว้ก่อน
เดินเล่น
เดินเล่นก่อนแล้วค่อยมาเอา
ค่ะ
วางไว้ตรงนี้ก่อน
ระวังหมานะคะ ระวังหมานะคะ
เฮ้ยอยากไปเดินตรงนั้นน่ะ อยากไปเดินตรงนั้น
ตรงนั้นมีอะไรคะลูก
จะติดหนี
โอ้ดูแคนตัสเยอะแยะเลย
เฮ้ยยังมีผลไม้ด้วยอ่ะ
เหรอคะ โอ้ดูดูดูสิกระถางใหญ่
ขนมด้วยอ่ะ
ลิศลิศดูกระถางใหญ่แคนตัสกระถางใหญ่สวยไหม
แล้วแต่คนชอบไง
โอ้ยมันมันมีขนมด้วยอ่ะ มันมีขนมจริงๆด้วยอ่ะ
อะไรนะคะ
ขนมอ่ะ
เอ้า
ใส่ขนมอ่ะ
จะกินขนมอีกแล้วเหรอ ต้องกินข้าวมานะ ทั้งไอติมทั้งนมเลยนะ ดูดูดิต้นอะไรใหญ่ๆอ่ะลูก
อยากกิน
กินอะไรคะ กินโรยัลโคสเตอร์
ห้าบาทใช่ไหมคะอ่าไปจ่ายตังค่ะ
เอาเงิน จ่ายเงินให้คุณลุงนะ
จ่ายเงินค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะหยิบเอาเลย
จ่ายเงินนะคะ
เก่งจังเลย จ่ายเงินค่ะ อยากกินมากเลย
อยากกิน
อ่ะ แกะให้ป๊าป๊าแกะค่ะ
อยาก
ให้ป๊าป๊าแกะให้ไหม
ถ้าจะกินต้องเปิดแม่นะคะ
เหรอคะ แต่กินต้องเปิดแมสนะคะ
ล้างมือยังอ่ะ
<laughs> ล้างมือก่อนค่ะ ล้างมือก่อน
ต้องปิดอะไรก่อน
ล้างมือก่อน
ฉีดใส่ ฉีดใส่
กินนี้หนูไปจับอะไรมั้งคะต้องล้างมือก่อนค่ะ เร็วล้างมือก่อนเดี๋ยวเราจะได้อ่ะอ่ะ
เอามือหงิก
อ่ะทำไมมือเป็นอย่างนั้นน่ะ อ่ะล้างมือค่ะ
แล้วฉีดใส่นี้ด้วย อืม
ล้างมือให้สะอาดนะคะ
อ่ะกินค่ะ <laughs> เช็ดมือ เช็ดมือ
เอาอย่าวิ่งอย่าวิ่งเร็ว หมามาต้นน้อยนี่ไหม
โอ้มาม่าไม่เอาแล้ว เยอะแล้ว
กินได้
ป้าป้าป้า
ไหม
ดูสิป๊าป๊าซื้ออะไร
ป้าป้าได้ทั้งปุ๋ยได้ทั้งแชมเชื้อราเลย
อ่ะให้ถือดู ถือไปอลิสาถือไป
มาดูได้หน่อย
ขอดูหน่อย โชว์สิ
มัน นี่ไงคะอันนี้มันเป็นพญาไร้ใบค่ะ ป๊าป๊ารู้แล้วอันนี้คือมันห้ามรดน้ำเยอะ
หมาม่าอยู่ต้นไม้ที่หมาม่ารดน้ำเยอะมันใบมันมันตาย
มาม่าก็ห้ามรดเยอะสัก สองวันค่อยรดทีหนึ่งก็ได้
อ๋ออาทิตย์หนึ่งรดครั้งหนึ่งก็ได้
สามวัน
เยอะเยอะเพลงก็เยอะเยอะ เยอะเยอะเพลงรถหลายครั้งก็ไม่ได้แล้ว
หรอคะ เดี๋ยวต้องเป็นนายหนูสิ
อืม
กลับบ้านกันยังคะ บอกเพื่อนๆอย่าลืมกดอะไรนะ
ก็จะจังจะได้
พูดดังๆ
ขนมด้วยด้วยนะคะ
เอาพูดใหม่สิเพื่อนไม่ได้ยิน โอ้ยหล่นแล้วไม่เป็นไรลูก
แจกเลยค่ะเหยียบ
อ่ะเอาบอกเพื่อนๆเลย จะปิด ยูทูบแล้ว
ถ้าเป็นรูชูแล้วค่ะ
อย่าลืมอะไร
เพิ่มก็ก็ตั้งก่อนนะให้ได้หนัก เขากลัวหมอมา
ฮะ
ถ้าหมอมาพูดเขาไปเลยอ่ะ
เหรอคะ เอาปล่อยน้องนอนเถอะปะเรากลับบ้านกันเถอะบ๊ายบายเต่าทองเร็ว
แต่ท้องมันไม่มีพ่อแม่นะ
แล้วทำไมทีเนี้ย
เราก็เอาไปเลยเลี้ยงสิ
เอาไปเลี้ยงที่ไหนคะ
อยู่ในท้องไม้
ไม่ได้ค่ะเขาต้องอยู่ตามธรรมชาติเราจะเอาไปเลี้ยงที่บ้านไม่ได้นะคะ
นั่นไงมันจะกัดตรงขาดูแล้ว โอ้ยกว่าจะท้องจัง
อ่ะไปป๊าป๊าไปเอาต้นไม้แล้วป๊ากลับบ้านกันเถอะป๊าบ๊ายบายบ๊ายบายเต่าทอง เดี๋ยวมาแม่ใหม่นะ
เดี๋ยวเอาเอาอันนี้ลูกบอลอันนี้ไปให้เราท้องเลยนะ
เออโอเค เลยป๊าป๊ารออยู่
เดี๋ยวต้นกับค่อยๆเอาลูกบอลให้มันเนี่ย
อืม
เนี่ยแล้วมีลูกบอลอีกอันหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดลูกเอาไปแจกหมดแล้ว
เออมา
ก็เลยมีอัน แค่นิดเดียว
เออโอเค
เอามาแค่นิดเดียว
ค่ะ
จากบ้านนู่น
หรอ
ไกลมากเลยเนอะ
โอ้ดูดูต้นไม้เยอะแยะเลยดูสิ
มันเป็นโรคใช่ไหม
ป๊าป๊าซื้อต้นไม้เยอะแยะเลยไปปลูกบ้านกันเถอะ
ป้าป่ะ ป่ะ
เขาไปบายเต่าทองแล้วนะป๊า
ตอนกัดเดี๋ยวก็จะเอาลูกบอลให้มัน
ป๊าจะกลับแล้วนี่
เอากลับแล้วกลับทางนี้
ป๊ากลับแล้ว นี่ทำอะไรคะ
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายเอามา ขาจะฉีกแล้วนะ <laughs> เอาเลยค่ะ อุ้ยตาย
ระวังล้มนะ
เชียร์น่าทำเก่ง
หรอ
อุ้ย คืออันอันนี้ไปปลูกบ้านดีไหม
ต้นอะไรคะ
คือต้นที่ทำมันไปปลูกย่านต้นใหญ่
หรอ อันนี้เขาเรียกตลาดอะไรคะลูก
หลอดต้นกลาง
ตลาดต้นไม้ค่ะ เหมาะหลังมอเอ้ย ตลาดสวนเกษตรใช่ไหมคะ อย่าจับนะลูกนะมือดูได้นะคะ เพราะว่าถ้าจับแล้วมันจะเสียใช่ไหมลูก
ต้องขอจับ
จับได้นิดนึงนะคะ ต้นอะไรนี่ อันนี้ต้นเหมือนที่บ้านเราไหม
ไม่เหมือน มันเป็นดอกลายๆ
ดูดูดูนู่นหนูโอ้ดูพี่หมาใส่เสื้อด้วยน่ารักจังเลย เหมือนหมาที่บ้านเราไหม
หมาม้า มันจะงับไหม
อะไรอ่ะ ต้นอะไรอ่ะ
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยนี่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 ดูดู เอาลงมาข้างล่างดิ ดูที่เรามันจะติดนะเห็นไหมปุ๊บแต่ปุ๊บเนี่ยมันจะงับเราไหม
มันจะงับเราไหมนี่
ต้นอะไรอ่ะพ่อ
ชื่อ ชาชุดค่ะ
อ่ะจะข้ามถนนต้องดูรถก่อนอย่าเพิ่งไปค่ะ
ดู รถแล้วก็วิ่ง
ดูรถถ้าไม่มีค่อยวิ่ง มีรถไหมดูซิ
มองซ้ายมองขวามีรถ
ไป
วิ่ง
มองซ้ายมีขวามีรถ แล้วก็วิ่งพนะ
จองใครเลย